สวัสดีครับ เพราะทุกการเดินทางคือการค้นหาประสบการณ์ และสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต และวันนี้คุณออกเดินทางท่องเที่ยวกันหรือยังครับ จากกรุงเทพใช้เส้นทางกรุงเทพสระบุรีชัยบาดาล ต่อด้วยทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า เส้นทางชัยบาดาลเทพสถิตชัยภูมิ ก่อนถึงอำเภอเทพสถิตมีทางแยกซ้ายมือไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอีก ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ออกจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงามไปตามทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า ผ่านอำเภอเทพสถิต มุ่งหน้าสู่อำเภอหนองบัวแดง ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เจอแยกหนองบัวแดงให้เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านหนองหอยอีก สี่ กิโลเมตรก็ถึงแล้วล่ะครับ
เนี่ยจะสวยที่สุด
ไฮไลท์เลยป่ะตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ ณจุดนี้นะครับผมเป็นลานลานชมวิวดอกกระเจียวอะครับผม
ตรงนี้เยอะที่สุดแล้วครับ
เยอะที่สุดแล้วนะเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ไปก็ประมาณสิบกว่าไร่ครับยาวไหม
เออดอกกระเจียวนี่ก็จะเป็นสีชมพูนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เรียกว่ากระเจียวป่า
ใช่ครับผม
คือเราไม่ได้ไปปลูกเองใช่ไหมครับอ้าวแล้วที่ผมเคยเห็นว่าแบบตามที่อื่นที่แบบเขาปลูกกันนะครับ
ไม่ครับ อ๋อ มันคนละพันธุ์กันครับเขาเพาะเนื้อเยื่อครับ มันไม่ใช่พันธุ์แท้ครับ
ผมเคยเห็นแบบว่าในเมนูแบบว่ามี ดอกกระเจียวทานได้ด้วยนี่เหมือนกันไหมครับ
อ๋อ ไม่เหมือนครับ อันนั้นเป็นกระเจียวนาครับ
อ๋ออันนั้นทานได้
ทานได้ครับ
ลักษณะดอกเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ อันนั้นจะเป็นชั้นครับ เป็นชั้นชั้นชั้นถี่มากครับ
อ๋อ
เขานิยมทานกันครับ
ดอกกระเจียวนี้จัดว่าอยู่ในตระกูลของอะไรครับพี่
ตระกูลพวกขิง
ขิง
ข่า
ข่า
แล้วก็กระชายเงี้ยครับ
อ๋อเป็นหัวแทงขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
ตายง่ายไหมฮะต้นดอกกระเจียวเนี่ย
อ๋อ ตายยากครับ หน้าแล้งมันจะยุบไปอยู่ที่หัวครับ
ครับ
ครับผม เวลาเจอฝนมาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่
แล้วช่วงนี้เทศกาลนะครับจะมีวันไหนครับพี่
ครับผม เทศกาลเปิดจริงๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ
มิถุนายนนะครับผม
ครับผม ไปถึงเดือนสิงหาเลยครับ
โหอย่างนี้เราก็สามารถมีเวลาชมดอกกระเจียวได้เป็นเดือนเลยนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงชัยภูมินี่จะนึกถึง
ทุ่งดอกกระเจียวครับผม
เวลาเห็นนักท่องเที่ยวมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับว่าชัยภูมิจะมีมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย พอคนมาสนุกสนานดี มันดูแล้วมันเพลิดเพลินนะครับ
เวลาเห็นคนมาแล้วมีความสุข
ครับผม
ถ่ายรูปดอกกระเจียว
ใช่ครับ
เราก็มีความสุขกับเขาด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับข้อห้ามของที่นี่คือยังไงครับ
ครับ ห้ามลงไปในพื้นที่ดอกกระเจียวครับ
อืมให้แค่เราชมเฉพาะที่เขาจัดที่ไว้ให้
ครับผมก็จะมีราวมีอะไรเงี้ยครับกันให้ให้ถ่ายรูปครับ
อ๋อถ้าถ้าลงไปเหยียบนี่ก็คือ มันจะตาย
ตายครับ
แล้วก็เราจะไม่มีดอกกระเจียวสวยๆเป็นทุ่งแบบนี้ให้เห็น
ใช่ครับ
คือห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหมห้ามลงไปเลย
ห้ามห้ามครับ ครับผม
เรื่องอย่างพวกขยะครับพี่
ขยะเหมือนกันครับ ทุกคนมาก็ต้องช่วยกันเก็บ เพราะดื่มดื่มน้ำเสร็จก็ถือมันจะมีที่ทิ้งขยะให้ครับ
อย่าทิ้งขยะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่พี่มาจากที่ไหนกันนะครับ
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราชนะฮะ
ครับ
เคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
มาสามครั้งแล้วครับ
โอ้เป็นไงฮะชอบอะไรของที่นี่ครับ
ก็บรรยากาศดีนะ ธรรมชาติสวย
ครับผมอ๋อคือพี่ก็จะมาช่วงที่ดอกกระเจียวบาน
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปกันใช่ไหมครับผม
ใช่
นี่เห็นตัวอย่างที่ดีมากๆอันนี้คือพี่ เตรียมพร้อมเต็มที่
ก็เห็นมาก็เก็บมากับเดินทาง
อ๋อนี่เก็บระหว่างทางมาด้วย
ใช่ครับใช่
โอ้พี่เป็นคนดีมากๆเลยฮะพี่ดูหล่อมากๆเลยนะครับผมโอ้เป็นตัวอย่างที่ดีครับยังไงก็ฝากไว้นะทุกคนครับผม
ขอบคุณครับ เที่ยวกันช่วยกันอนุรักษ์
อืมก็คือเรามาชมธรรมชาติเราไม่ได้มาชมขยะใช่ไหมครับเราต้องช่วยกันเก็บไปทิ้งโอ้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ครับ ยินดีครับ
หนูมาจากโรงเรียนอะไรครับ
หนองสแกครับ
จังหวัดไหน
นครราชสีมาครับ
โอ้โหมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวเลยครับ
ครั้งแรกเนี่ยเหรอเห็นเห็นดอกกระเจียวยัง
เห็นแล้วครับ
สวยไหม
สวยครับ
ข้างบนนี้มันจะมีหินหินฟีฟ่ารู้จักป่ะที่แบบเหมือนเป็นถ้วยฟุตบอลโลกอ่ะ นี่ถ่ายรูปเก็บไว้รู้เปล่า เนี่ยจากผาสุดแผ่นดินนะครับแล้วเราตรงไปทางนู้น โอ้สวยนะครับเนี่ย ระหว่างทางที่เดินไปนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของป่ามากๆเลยครับผมพี่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดป่ามันมีความอุดมสมบูรณ์มากเนี่ยมันจะมีสัตว์ อย่างหนึ่งนั่นก็คือกิ้งกือครับผมกิ้งกือตัวนี้แบบใหญ่กว่านิ้วโป้งของโบกี้นะครับใหญ่มากๆครับนั่นแสดงให้เห็นว่า ป่าสองข้างทางที่เราเดินมาเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม
แต่ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เขาชอบถ่าย
เออ
เป็นขายื่นๆออกมา
โอ้โห สวยมากๆเลยครับพี่ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับเรียกว่าอะไรครับพี่
ผาสุดแผ่นดินครับ
ผาสุดแผ่นดินเหรอครับผม
ครับผม
โอ้โหนี่สูงมากๆเลยนะฮะ ทำไมถึงถึงเป็นชื่อว่าเป็นผาสุดแผ่นดินนะครับ
แผ่นดินมันยุบไปครับเขาก็เลยเรียกผาสุดแผ่นดินนะครับ
เหรอครับผม
ครับผม
ความสำคัญของผาสุดแผ่นดินเนี่ยครับเป็นยังไงครับ
จะมีสามภาคครับภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานครับ
ติดกับจังหวัดอะไรบ้างครับ
จังหวัดลพบุรีครับแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
โอ้ย ผมรู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะยืนอยู่ตรงนี้แต่เหมือนแบบตัวเองอยู่กับสามภาคเลย
ใช่ครับ
ยืนทีเดียวคุ้มเลยนะครับผม
ยื่นแขนไปนี่ก็เป็นภาคกลางนะครับ
อ่ะสมมติผมยื่นแขนไปเป็นภาคกลาง
ครับผม
แล้วทางนี้เหนือ
ครับผม
โอ้แล้วตรงนี้ก็คืออีสาน
อีสานครับ
โอ้โหสังเกตว่ามีหมอกเต็มไปหมดเลยอากาศดีมากๆเหมือนตอนฤดูหนาวเลยคือที่นี่จะมีหมอกอยู่แบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับทุกฤดูหรือเปล่าครับ
ก็ ทุกฤดูครับขอให้มีฝนหรือว่าความกดอากาศต่ำนิดนึงครับ
ผมไม่น่าเชื่อนะนี่คือฤดูฝนนะครับแต่ว่าผมสามารถสัมผัสหมอกได้แล้วก็อากาศนี่ดีมากๆเลยนะครับโอ้โหผมอิจฉาพี่นะโอ้ได้อากาศดีอย่างนี้ตลอดปีเลยที่พี่อยู่โอ้โห
ครับผม
สวยมากๆเลยพี่ครับผมขอ สูดอากาศบริสุทธิ์ เต็มปอดหน่อยโอ้โห จากทุ่งดอกกระเจียวที่อำเภอเทพสถิตมาถึงที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับใช้ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับผมที่นี่นะฮะโบกี้ก็มาให้คุณแม่ช่วยอธิบายเรื่องการทอผ้าไหมครับเพราะว่าที่บ้านหนองบัวนี้นะขึ้นชื่อทางด้านเรื่องทอผ้าไหมครับ อันนี้ผ้าไหมนี่เราทอเองป่ะครับที่คุณแม่ใส่เนี่ยครับ
ค่ะนี่ก็ทอ
ทอกับมือเลยครับทอแล้วนี่เราเราส่งส่งไปที่ไหนครับคุณแม่
ส่งที่สวนจิตค่ะ
ไม่ธรรมดานะฮะ
ขายน้ำคือกันขายพื้นที่ก็ขายค่ะ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมฮะในกลุ่มเราครับ
ไว้ทำกระเป๋าแล้วก็เอาไปทำกล่องกระดาษทิชชู่
กรมการพัฒนาชุมชนจึงยื่นมือเข้ามาดูแลในหมู่บ้านนี้เพราะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบต่อมาก็ กลุ่มยุทธศาสตร์คลัสเตอร์ไหมนะคะโดยเป็นกลุ่มนครชัยบุรีก็มีนครราชสีมานะคะชัยก็คือชัยภูมิบุก็คือบุรีรัมย์ลินก็คือสุรินทร์สี่จังหวัดนี้ร่วมมือกันนะคะแล้วก็บ้านหนองหอยก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านไหมท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นี่ครับกำลังทำอะไรกันอยู่เลยครับ
อันนี้กำลังขั้นตอนแรกกำลังสาวจ้ะ
สาวไหม
จ้ะ
ผู้สาวเนี่ยสาวไหม
คนแก่สาวไหม
และอันนี้ฮะตัวตัวไหมที่ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ทานได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทานได้ชัวร์นะครับ
ชัวร์ค่ะ
มันมันนะฮะออกมันมันจริงๆแล้วมันทำอะไรได้อีกครับ
เนี่ยรังแบบนี้เขาทำเป็นสบู่ยิ่งหล่อๆอย่างนี้ยิ่ง
เดี๋ยวผมรีบซื้อใช้เลยฮะเออสบู่แล้วทำอะไรอีกครับคุณแม่
ดอกไม้
ดอกไม้
เอาไปทำดอกไม้ประดิษฐ์ทำพานพุ่มได้ด้วยอ๋อเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ อันนี้คือขั้นตอนอะไรอะครับ
ย้อมค่ะ
ย้อมสีครับ
จ้าย้อม
ไออันนี้คืออะไร <laughs> เอาไว้ทำอะไรครับไอไม้เนี่ยครับ
ไม้ไม้พายที่ถ้าไหมมันติดกันแล้วก็มาขี้ออก
ทำยังไงฮะห่วงสองห่วงอย่างเงี้ยครับเพื่อให้สีมันมันติดกับเส้นไหม
สม่ำเสมอค่ะ
อ๋อสีนี้ได้มาจากอะไรอะครับ
ได้มาจากเคค่ะ
เค
ค่ะ
อื อันนี้เรียกว่าไม้เขเหรอครับผม
โอเค เอามีดสับสับแล้วก็ไปต้ม
แล้วได้สีออกมานี่เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
สี
สีเหลืองเคค่ะ
สีเหลืองเข
มันได้กี่สีครับของเขครับ
ก็จะเป็นสีน้ำตาล
อืม ตัวมโหดคือตัวเหลือง
สีเหลืองมันจะเป็นเหลืองออกทองทองป่ะครับ
เหลืองอ่อน
จ้านั่นเหลืองอ่อน
เห็นคุณแม่กำลังนั่งมัดไหมแบบนี้นะฮะแน่นอนเลยเป็นสัญลักษณ์ของชาวอีสานเลย
จ้า
ว่าไหมมัดหมี่
จ้า
ใช่ไหมครับผมอันนี้คือขั้นตอนของการมัด
จ้า จ้า
ใช่ไหมฮะสำคัญยังไงฮะขั้นตอนแบบนี้ครับ
ขั้นตอนข้างแรกนะคะสีเหลืองก่อนค่ะ
สำคัญ เขาก็คือมัด
เริ่มสีเหลืองก่อน
มัดตัวตัวตัวแรกนะตัวยืนนะโครงสร้างนะโครงสร้างนะต้องเอาสีก่อน
สีเหลืองเห็นไหมคะ
ก็คือจะขึ้นเป็นลายอะไรเนี่ยอยู่ที่ขั้นตอนนี้เลย
จ้า
ค่ะ
อยู่ที่เรากำหนดเลยใช่ไหมครับผม
ต้องเอา เขาก็เขาโครงสร้างขึ้นแล้วเขาก็จะมาเอาตัวเขียวตัวเหลืองตัวหยังจ้ะมัดเชิงไว้แล้ว
มัดเชิงก่อนนะคะ
อ๋อ แล้วคุณแม่ก็มัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มเลยครับผม
จ้า มัดเต็มแล้วก็เอาโครงสร้างแล้วก็ต้องมาลงเหลืองลงลงสีเหลืองสีเขียวอย่างจ้ะเขาก็มาลงเอาอีกรอบนึง
อ๋อ เอาสีอื่นมาลงทีหลัง
จ้าแล้วก็มามัดอีกรอบนึง
แล้วก็ลองมัดอีกรอบนึงอีก
มัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สามที่สี่พ่นน่ะ
อุ้ยมัดทีหนึ่ง
จ้า
ใช้เวลากี่วันนะครับ
โอ้ไม่อยากบอก
โอ้ย
หลายวันอยู่
บ่บ่อยากว่าวเลยหลายวัน <laughs> ผมดูแล้วนะครับคือคุณแม่เนี่ยใช้มือทำแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยฮะถือว่าละเอียดมากๆ
จ้า ไหมเนี่ยจ้าถ้าบ่มีใจรักคือบ่เฮ็ดค่ะใจมันคุ้มค่ามันบ่คุ้มดอก
ต้องใช้ใจรักด้วย
จ้าใจรักคือว่า อยากเฮ็ดอ่ะใจอยากเฮ็ดอ่ะ
อ่าอยากทำเราก็ต้องค่อยๆทำขึ้นมานะฮะ
จ้าค่อยทำค่อยเฮ็ดไป
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือได้รับการตกทอดเป็นภูมิปัญญา
จ้า จ้า
จากบรรพบุรุษของเรา
ปู่ย่าตายายเพิ่นก็พาเฮ็ด
สอนตั้งแต่เด็กไหมฮะตั้งแต่กี่ขวบครับ
จ้า แต่ออกโรงเรียนก็ได้เก็บมอนแล้ว
เจ็ดแปดขวบ
จ้า
ก็ทำแล้ว
จ้า
นี่ลายนี้คือลายอะไรครับคุณแม่ครับ
นี่ลายขอชัยภูมิค่ะ
เป็นขอเกี่ยวกันเนี่ยเหรอครับผม
จ้าของต้นมีข้อขอชัยภูมิเป็นสัญลักษณ์ของชัยภูมิ
คุณแม่ทำได้ทุกลายป่ะครับ
จ้าบ่ได้เอา
ขอชัยภูมิขอบุรีรัมย์
จ้า
ทำได้หมด
จ้า
<laughs> ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมากับมือเนี่ยครับเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยชาวต่างชาติมาหรือว่าคนไทยมาซื้อเนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะฝรั่งเขาชอบซื้อให้แฟนเขา
ก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานี่เรียกว่า go inter ไปต่างประเทศด้วยเราก็ภูมิใจแล้วเราก็ดีใจเนาะ
จ้ะ ใจจ้ะ
โอ้
พอเราทำด้วยมือเราเองเราก็ภูมิใจ
แล้วคุณแม่อยากจะทำต่อไปไหมครับ
ทำต่อจนจะชีวิตจะหาไม่
โอ้โห และการเซิ้งสาวไหมนะครับที่แม่ๆมาเซิ้งให้โบกี้ดูนะครับคุณแม่บอกว่าก็เอาไว้เซิ้งต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผมเอามาเซิ้งให้ดูกันสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยนั่นก็คือชุดครับชุดที่คุณแม่ใส่เป็นสีชมพูสวยมากครับหวานมากๆเลยนะฮะแล้วก็เนื้อผ้านะครับผมสวยมากเป็นการทอด้วยผ้าไหมที่คุณแม่เขาทอเองด้วยนะครับ
เนื่องด้วยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ท่านได้เสด็จมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กลุ่มเกษตรกรแม่บ้านถวายผ้าไหม ให้สมเด็จท่านนะครับสมเด็จท่านก็มีพระราชสวนีให้รับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเข้าเป็นสมาชิกโครงการกลุ่มทอบุกมันเลี้ยงไหม ทอผ้าของ มูลนิธิสวนจิตรลดานะครับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็มีหน่วยทหารนะครับเข้ามารับผิดชอบสืบทอดพระราชนิทานของสมเด็จท่านนะครับเพื่อให้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมการทอผ้าไหมในท้องถิ่นให้อยู่ตลอดไปนะครับ
ครอบครัวก็ดีขึ้นนะคะ จากที่ท่านมาช่วยนี่ครอบครัวดีขึ้น
ก็ยินดีนะคะที่หมู่บ้านอื่น อยากจะมาศึกษาแล้วก็ ดูผ้าไหมหรือทำกิจกรรมอะไรที่เป็นอาชีพเสริมสำหรับกลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็ก็ยินดีค่ะยินดีต้อนรับ
และตอนเช้านะครับโบกี้มีโอกาสได้ไปตักบาตรที่หมู่บ้านครับผมสิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยนะครับ ชาวบ้านที่นี่นะมีจะมีความสามัคคีกันมากครับเวลาจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างนะก็จะรวมกลุ่มกันทำครับผมวันนี้ก็จะเห็นชาวบ้านปูเสื่อกันยาวเลยนะครับมารอตักบาตรพระตอนเช้ากันครับแล้วเสื่อที่ปูนี่นะก็เป็นเสื่อที่ทอกันเองทั้งนั้นแหละครับมานั่งรอพระกันนะครับผม และอีกหนึ่งของดีนะครับนอกจากผ้าไหมแล้วนะฮะก็ยังมีเสื่อกกครับผมโบกี้ก็เลยเดินทางมาที่กลุ่มฮะมาเพื่อดูกระบวนการทำเสื่อกกว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมก็บังเอิญนะได้เจอกับน้องๆครับผมเขามาจากโรงเรียนนะฮะมาเพื่อดูกระบวนการทำเสื่อกกเหมือนกันครับผมพาน้องๆมาทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้เราจะพาเด็กๆนักเรียนมาดูการทอเสื่อกจากเสื่อกกลกค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสาระการเรียนรู้กลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ
อนุรักษ์ อาชีพพื้นถิ่นของเราไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้ได้เรียนรู้
ค่ะ
ให้อาชีพการทอเสื่อเนี่ยมันไม่หายไปจากชุมชนของเรา
ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ต้องนั่งนั่งเรียนแต่อยู่ในห้องเรียนก็คือพามาดูสถานที่จริงเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบทำอะครับ สนุกดีเหรออ๋อสนุกกว่าขี่จักรยานเล่นอีกเหรอ ก่อนหน้านั้นคุณแม่ได้สอนใครบ้างไหมฮะ
ได้สอนแต่ผู้ใหญ่ค่ะ
สอนแต่ผู้ใหญ่แต่ต่อไปนี้นี่โรงเรียนนี่ระบุอยู่ในหลักสูตรแล้วก็คือคุณแม่ก็จะได้สอนเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า
ชอบการทอเสื่อไหมครับ น้องๆเนี่ยนะที่มาเรียนรู้กันเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขาทอเสื่อกันได้นะครับแต่เป็นแบบดั้งเดิม คราวนี้ที่อาจารย์พามาเนี่ยเป็นการทอแบบใหม่โดยใช้กี่ก็เลยให้น้องๆเนี่ยมาเรียนรู้กันนะครับผมเห็นแล้วนะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่น้องๆนะฮะเยาวชนบ้านหนองหอยของเรานะฮะสามารถทอเสื่อได้ทอผ้าไหมได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเด็กวัยนี้นะฮะเขาก็ต้องวิ่งเล่นซุกซนไปตามภาษาของเขานะครับแต่ที่นี่นะครับทำได้เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับให้น้องๆเนี่ยมาเรียนรู้กันสถานที่จริงเลยปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้ดีมากๆเลยครับผม เป็นธรรมดาฮะที่อีสานนะครับเวลาที่เขาจะทำกับข้าวกันนะครับจะมารวมกลุ่มกันทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณแม่เขาทำอะไรกันบ้างครับผมอันนี้ทำเมนูอะไรฮะ
เมนูต้มไก่ยอดใบหม่อนค่ะ
เมนูนี้มีมานานหรือยังครับที่เนี่ยครับ
มานานแล้วค่ะ
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยครับผม
แต่รุ่นปู่ย่าตายาย
รสรสชาติมันเป็นยังไงฮะ
เป็นรสชาติที่ธรรมชาตินัว ไปตามธรรมชาติ
นัว นัวมันแปลว่าอะไรครับ
เคยดื่มอร่อยนะ
อ๋ออร่อยครับอ๋อ
มันไม่ไม่ใส่อย่างอื่นน่ะ ก็นัวแล้วนะ
อ่า <laughs> อ่าเริ่มใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ ผมอยากจะเร่งเวลาให้เร็วๆจังเลย <laughs> อยากลองชิมดูแล้วนะครับผม น้ำมะขาม
ค่ะ
นี่ใบหม่อนนะครับ จะทำเมนูอะไรครับ
แกงเปิดหน่อไม้
อันนี้คือชะอมปิดท้ายเราใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จแล้ว
เสร็จพิธี
คุณแม่เนี่ยเป็นแชมป์ตำส้มตำสามสมัย จริงบัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้ตำธรรมดานะ
ค่ะ
ตำลีลาด้วยลีลายังไงครับโชว์หน่อยอ่ะโอ้ โอ้โห คุณแม่ใส่พริกกี่เม็ดครับเนี่ย
ใส่พริก ใส่สิบเม็ดค่ะ
รสชาติเผ็ดได้ใจมากเลยนะแซ่บหลายเด้
แซ่บหลายเด้อ
ถึงแม้ว่าหมู่บ้านหนองหอยที่อยู่ในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะครับจะไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนแต่เชื่อไหมครับว่าโบกี้มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้มาท่องเที่ยวเรียนรู้ที่นี่ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าที่นี่มีความรักยังไงล่ะครับ ลองออกมาเดินทางท่องเที่ยวกับหมู่บ้านใหม่ๆที่อยู่ในประเทศไทยกันดูนะครับเชื่อว่าคุณจะหลงรักประเทศไทยเหมือนกับที่โบกี้เป็นอยู่นี่แหละครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ